อ่าโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า A Noname Day กันอีกแล้วนั่นเองค่ะอ่าก็สำหรับคลิปวันนี้เนาะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็ได้ทำการบอกเอาไว้ตั้งแต่คลิปเมื่อวานแล้วนะคะว่า วันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาทำการรีวิวในส่วนของพลังของไอ้เจ้าตัว Tanjiro กันนั่นเองว่าจะเป็นอะไรยังไงแล้วก็วิธีการได้รับไอ้เจ้าตัว Tanjiro ด้วยนั่นเองนะคะของทาง map A Noname Day map โจโจ้ของคนไทยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเมื่อวานเนี่ยแนะนำให้ไปดูก่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการรีวิวในส่วนของพลังใหม่เนาะเป็นพลังที่สอนวิธีการได้รับไอ้เจ้าตัวพลังของลูฟี่นะคะแล้วก็พลังของลูฟี่เนี่ยเป็นพลังที่ค่อนข้างจะโหดมากๆอีกด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยแนะนำให้ไปดูก่อนนะคะสำหรับในส่วนของคลิปเมื่อวานเนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของพลังของไอ้เจ้าตัว Tanjiro กันนะคะว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ยก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ สามารถไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งกันได้เนาะเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ช่วยไปฝากผลงานให้อีกช่องหนึ่งด้วยละกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะทำการลงคลิปทั้งสองช่องทุกวันนะคะ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรก่อนเนาะแล้วก็นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเข้าร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย สามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ใหม่นะคะ ซึ่งในส่วนของลิงก์ Discord ใหม่ จะอยู่ที่ในส่วนของชุมชน YouTube แล้วก็ใต้ Description ของอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็สามารถกดเข้ามาจอยไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าไปได้หรือเข้าไปตอบแชทนะคะ ต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยเนาะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะมาดูในส่วนของ skill หรือว่าพลังของเจ้าตัว Tanjiro ในแบบนี้กันแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการเริ่มกันเลยละกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะโอเค ทุกคนในส่วนของวิธีการทำหรือว่าได้รับพลังของไอ้เจ้าตัว Tanjiro นั้นเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยทุกคนเนี่ยต้องใช้คำสั่งมายังตรงโซนใหม่กันก่อน ซึ่งในส่วนของการใช้คำสั่งนะคะ ได้ทำการบอกไปในคลิปเมื่อวานแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการทำให้ดูกันอีกรอบนึงในส่วนของคลิปนี้ละกัน ในส่วนของการใช้คำสั่งนะคะ ก็ให้พิมพ์ตามเราไปนะตรงแชทนะ ที พี บี ตามด้วย เค อี ที นะคะ ที พี บี ตัวใหญ่ตามด้วย เค อี ที ตัวเล็กเนาะ กด enter ไป มันจะมายังในส่วนของตรงโซนสถานที่ใหม่นั่นเองฮะ ตรงข้างหลังตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของร้านค้าตลาดมืด ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเคยพามาดูกันแล้วนะคะ ว่ามันขายอะไรยังไงกันบ้างสำหรับในส่วนของคลิปเมื่อวานเนาะ ให้เราเนี่ยทำการมองตรงร้านค้าตลาดมืดแล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ มันจะมีเป็นป่าอยู่เนาะให้เราเนี่ยเข้าไปในป่าทันทีนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของป่าตรงนี้น่าจะมี เอ็น พี ซี Tanjiro แล้วก็จะมีหินก้อนหนึ่งนะคะ ตั้งเอาไว้อยู่นั่นเอง ก็ในส่วนของ Tanjiro เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยฮะ ถ้าเราเนี่ยทำการกดคุยกับไอ้เจ้าตัว Tanjiro แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยทำการกำจัดหินที่ทำการวางเอาไว้อยู่นะ ในส่วนของเรื่องของไอ้เจ้าหินก้อนนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นั่นเอง พร้อมกับการปักในส่วนของอาวุธของเจ้าตัว Tanjiro นั่นเองฮะ แล้วก็วิธีการได้ก็คือค่อนข้างจะง่ายมากๆสำหรับในส่วนของพลัง Tanjiro เนาะ ให้ทำการโจมตีไอ้เจ้าหินก้อนนี้เนี่ยจนกว่าหินมันจะพังนะคะ ตีไปเรื่อยๆเนาะ พอหินพังแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเมื่อวานก็ไปดูกันได้เลยนะคะ ว่าเวลาพังแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันก็จะ drop ในส่วนของพวกอัญมณีแล้วก็ในส่วนของอาวุธของไอ้เจ้าตัว Tanjiro มันจะมีโอกาสหนึ่งทับสามนะคะที่จะได้มานะ โอเคก็พอได้มาแล้ว กดใช้งานเสร็จสิ้นก็จะได้มาในส่วนของพลัง Tanjiro หน้าตาอย่างนี้เลย จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี ซี ในส่วนของ Tanjiro จากในดาบพิฆาตอสูรนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเอง เออ โอเค แล้วก็ในส่วนของเวลาการวิ่งจะมีเป็นคล้ายๆกับควันสีขาวตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาเดินเนี่ยจะไม่มีอะไรเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดถึงในส่วนของ skill ของไอ้เจ้าตัว Tanjiro กันนะคะ ว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะ โอเค ขอทำการโจมตีในส่วนของการโจมตีแบบปกติกันก่อนละกันเนาะอ่ะชึบ โจมตีแบบปกติก็จะมีเป็นคล้ายๆกับออร่าด้วยนะคะ เวลาทำการฟันนะ นี่ damage ประมาณก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ damage ครั้งแรกสิบเอ่อ damage ครั้งแรกแปดเนาะ แล้วก็ damage ครั้งที่สองเนี่ยจะอยู่ที่แปด ตีสักสองครั้งนะคะ แล้วก็มันจะมี cooldown ของมันนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอทำการลองรีวิวในส่วนของ skill ต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ skill E นะคะ ลองกดดูซิว่าเป็นยังไง skill E นี่ ปราณ วารีใช่ไหม ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม น่าจะผิดมั้ง โอเคเดี๋ยวขอทำการลองดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่า damage มันประมาณเท่าไหร่ชึบ damage เข้าไป สามสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะคะ skill E อ่ะชึบ อ๋อ คือในส่วนของ skill นี้เนี่ยจะทำการพุ่งไปด้วยนะคะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราขอทำการยืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วกัน แล้วก็กดใช้งาน skill E ถึงไหมอ่ะชึบ ถึงนะคะคุณผู้ชม ค่อนข้างจะเท่นะคะ skill E นะคะคุณผู้ชม เออ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน skill cooldown ค่อนข้างจะไวนะคะ โอเคเรียบร้อย ถัดมาเป็นในส่วนของ skill R กันบ้างดีกว่า นี่หมุนไป damage เนี่ยจะเข้าไปประมาณ สี่สิบ นะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ skill ของเจ้าตัว Tanjiro นะคะ skill R นะ ในส่วนของ cooldown ก็ไม่ได้นานมากด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงนะ skill R สาม สอง หนึ่งอะชึบ นี่แน่ทำการหมุนตัวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ด้วย ค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะคะ skill นี้ skill R อีกสักรอบหนึ่งสิสาม สอง หนึ่งค่ะอะชึบ เรียบร้อย ถัดมาเป็น skill T กันบ้าง อืม skill นี้เหมือนจะเป็นแบบหมุนทางด้านฝั่งข้างๆนะคะคุณผู้ชม แล้วเราขอทำการดู skill T กันอีกสักรอบหนึ่งซิว่า damage มันประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สี่สิบสอง นะคะสำหรับในส่วนของ skill damage skill T นะ เดี๋ยวขอลองดูไกลๆดูซิว่า skill นี้หน้าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ skill T อัดชืบหมุนตรงฝั่งด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์สายน้ำด้วยเนาะ จากในเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชม ไหนดูซิ skill T อัดชืบเรียบร้อยฮะ โอเค ไปกันต่อสำหรับในส่วนของ skill Y กันบ้าง skill Y นะคะ damage skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด นะคะ skill Y ค่อนข้างจะแบบเหมือนเอาดาบเนี่ยฟันเอาไว้เฉยๆนะ skill Y อีกสักรอบหนึ่งสิ cooldown ของมันค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะคะ skill Y skill นี้อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวขอทำการลองอยู่ไกลๆดูสิคะว่ามันเหมือน skill นี้เนี่ยเหมือนจะพุ่งได้ด้วย skill Y ได้ยังเอ่ย อืม skill นี้นานจริงค่ะคุณผู้ชม skill Y นะ โอเค เดี๋ยวขอทำการลองดูซิว่า skill นี้จะนานอีกถึงไหนนะคะคุณผู้ชม เออ โอเค เป็นการพุ่งไปนะคุณผู้ชม damage สี่สิบแปด ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะใช้ได้อยู่เหมือนกัน skill นี้นะคะคุณผู้ชม เป็นการพุ่งไปโจมตีนะคะ ถัดมาเป็น skill F กันบ้างดีกว่า skill F อะชึบโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  skill นี้น่าจะเป็นการแบบว่าฟันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ skill เนี่ย damage มันเหมือนจะไม่แน่นอนด้วย skill นี้เนี่ย damage ถึงจะน้อยแต่ว่าโจมตีเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าโดนหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ skill F นะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ cooldown เนี่ยอย่างที่คิดเอาไว้เลย skill นี้เนี่ยค่อนข้างจะ cooldown นานอยู่เหมือนกันนะ โอเคอืออือเหมือนเป็นแบบการพุ่งเข้าไปฟันนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าค่อนข้างจะเท่ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองฮะ skill C ก็จะเป็นการ dash แบบปกตินะ skill นี้ โอเคเดี๋ยวขอทำการลองดูอีกสักรอบหนึ่งละกันสำหรับในส่วนของ skill F นะคะสาม สอง หนึ่งอาชึบจัดไป damage เนี่ยเหมือนเข้าไปทีละห้านะคะคุณผู้ชม skill F เนาะ ถัดมาจะเป็น skill G กันบ้าง skill G โอ้โห damage เข้าไปทีละสามนะคะ แต่ว่า skill สวยมากเหมือนเป็นการหมุนดาบไปรอบนึงแล้วก็ทำการปล่อยในส่วนของเอฟเฟกต์ออกมานั่นเอง skill นี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะคะสำหรับในส่วนของ skill G นะ แต่ว่า cooldown เนี่ยเหมือนจะนานนะคะคุณผู้ชม skill นี้เนี่ยมันจะมี skill หน้าตายังไงขอดูอีกสักรอบนึงใกล้ๆดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ skill G อ่ะหมุนแล้วก็ประมาณนี้ค่ะปล่อยเป็นพลังแบบโจมตีอย่างรวดเร็วนั่นเอง โอเค ถัดมา skill H เหมือนจะมีนะคะ skill H อือหือ damage ประมาณ สี่สิบ นะคะ เหมือนจะเป็นการถือดาบไว้แล้วก็ทำการแทงไปใส่ศัตรูนั่นเองสำหรับในส่วนของ skill H นะคะเหมือน skill นี้เนี่ยค่อนข้างจะ cooldown ไวด้วยนะ skill นี้เออก็ถือว่าใช้ได้นะคะ skill H เนาะเดี๋ยวดูใกล้ๆอีกสักรอบหนึ่งสิ skill H นะคะ ไหนนี่แล้วก็อะชืบเรียบร้อย มี skill อะไรกันบ้างอีก skill U skill J ไม่มีนะคะ skill Z skill X ไม่มี skill V ไม่มีนะคะ แล้ว skill N เวลาดูดเลือดเนี่ยเป็นยังไงฮะ skill N มีไหมไม่มีนะคะ skill B ล่ะ skill B มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะคุณผู้ชมเหมือนจะมี เฮ้ย เดี๋ยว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  เหมือน skill B จะมีนะคะ ใช่ skill B ไหม ใช่จริงๆด้วย skill B มีนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัว Tanjiro มันจะเหมือนคล้ายๆกับอารมณ์แบบเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบของ skill อีกทีนึงคล้ายๆกับลูฟี่ของเมื่อวานเลยค่ะเดี๋ยวขอทำการ reset แป๊บนึงแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองกดใช้งาน skill B กันอีกสักรอบนึงดูสิคะว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวขอทำการใช้คำสั่ง ที พี บี เค อี ที นะคะแล้วก็ลองไปทำการกดใช้งาน skill B กันอีกสักรอบนึงว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นปราณตะวันใช่ไหมถ้าเป็นพลังของ Tanjiro อ่ะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะโอเคมาทำการกดใช้งาน skill B กันดูอีกสักรอบหนึ่งสิแต่เราขอทำการกดใช้งานตรงนี้ให้ดูเลยละกันฮะ skill B อ่าก็พอใช้ skill B แล้วหน้าตาของเจ้าตัว Tanjiro ก็จะเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ตรงดาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีส้มด้วยนะเดี๋ยวขอทำการลองกดใช้งาน skill E กันดูหน่อย skill E นี่ค่ะคุณผู้ชม damage สี่สิบห้านะคะค่อนข้างจะแบบว่าสวยงามจริงๆค่ะ skill นี้ชืบ damage สี่สิบห้าคุณผู้ชมเป็นการพุ่งไปโจมตีแล้วก็ปล่อยเป็นพลังไปเป็นในส่วนของลักษณะอย่างนั้นนะคะนี่ไง โอเคเท่มากฮะตามด้วย skill R กันบ้าง นี่แน่หมุนไปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองก็คล้ายๆกับอารมณ์ของ skill เมื่อกี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นจากพลังที่เป็นน้ำเป็นพลังของไฟแทนนะคะก็ให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง skill R อาชืบ damage สี่สิบสี่นะคะคุณผู้ชมค่อนข้างจะแบบว่า cooldown เร็วแล้วก็ damage ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนี่เท่มากถัดมาเป็นในส่วนของ skill T skill T ไม่มีอีกแล้วนะคะตามด้วย skill Y ก็ไม่มีเช่นกัน skill F มีนะคะ skill นี้เป็นการฟันแบบรวดเร็วแล้วก็ damage เนี่ยเหมือนจะเข้าไปเจ็ดนะคะ เอ้า เฮ้ย Tanjiro เดี๋ยว ทัน <laughs> Tanjiro เฮ้ยเออออกไปหน่อยเออตกน้ำตายเออเรียบร้อยฮะ Tanjiro ได้จบชีวิตลง <laughs> ไม่นะมันเหมือนจะแบบว่าใช้ skill นี้แล้วมันเหมือนจะติดกำแพงด้วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอทำการกลับไปยังที่เดิมอีกสักรอบนึงละกันนะคะโอเคอ่ะวิ่งกันต่อฮะไปเดี๋ยวเราขอทำการรีวิว skill ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง ชืบนี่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 เออโอเคมี skill อะไรกันอีกบ้างเอ่ย skill C เป็นการกลิ้งปกติเหมือนเดิมเลยแล้วก็ skill G เออ skill G เนี่ยมีไหมฮะเดี๋ยวเราจะลองดูกันเนาะ skill G สาม สอง หนึ่งอะชึบ skill G skill H skill V C Y ไม่มีนะคะคุณผู้ชมเหมือนจะมีแค่บาง skill เท่านั้นเอง skill N skill M ก็ไม่มีด้วยเช่นกันฮะโอเคก็เดี๋ยวเราขอทำการสรุปในส่วนของพวก skill อะไรอย่างนี้คร่าวๆกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคในส่วนของ skill แรกถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะก็ให้กดใช้งาน skill E จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมพุ่งไปตี damage สามสิบเจ็ด skill R เป็นการหมุนตัวนะคะโจมตีไป damage สี่สิบนะคะ skill T เป็นการโจมตีหมุนทางด้านข้างนะคะ damage สี่สิบส อง สกิล Y เป็นการพุ่งไปตีนะคะ damage ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน สี่สิบ กว่านะคะ ตามด้วยสกิล F จะเป็นการพุ่งไปนะคะ แล้วก็โจมตีแบบเร็วๆนะคะ damage จะเข้าไปอยู่ที่ประมาณ ห้า นั่นเอง ต่อไปจะเป็นสกิล G นะคะ คุณผู้ชมจะเป็นการหมุนตัวแล้วก็โจมตี damage โจมตีรัวเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สาม นะคะ สกิล H จะเป็นการถือดาบมาข้างหนึ่งแล้วก็ทำการแทงเข้าไป damage เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะคะคุณผู้ชม สกิล cooldown ก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้นานมากอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีสกิลอะไรแบบพิเศษแล้วนั่นเอง โอเค สกิล X C เป็นการ dash เฉยๆปกติเลย แล้วก็ในส่วนของสกิล V ไม่มีนะคะ ถ้าเราเนี่ยทำการกดสกิล B ไอ้เจ้าตัว Tanjiro เนี่ยจะเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบพลัง หน้าตาก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ จะมีเอฟเฟกต์สีส้มอยู่ตรงดาบของเจ้าตัว Tanjiro เลย ในส่วนของสกิลแรกจะเป็นสกิล E นะคะ เป็นการโจมตีอย่างนี้เนาะ damage สี่สิบห้า ซึ่งในส่วนของสกิลทุกสกิลที่เราเนี่ยทำการกดสกิล B ไปนะคะ มันจะ damage เพิ่มขึ้นนั่นเอง ตามด้วยสกิล R เนาะ เป็นการโจมตี damage สี่สิบสี่ ตามด้วยสกิล T สกิล Y เนี่ยไม่มีนะคะ สกิล F เนี่ยจะเป็นการโจมตีในลักษณะอย่างนี้ ในส่วนของสกิลนี้นะคะ จะ damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นั่นเอง ซึ่ง damage เนี่ยแรงกว่าเดิมเนาะ สกิล G สกิล H ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ สกิล V สกิล C ก็ไม่มีอะไรแล้วนั่นเอง ในส่วนของการอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบสกิลของเจ้าตัว Tanjiro นั้นจะมีอยู่ด้วยกันแค่ สาม สกิลเท่านั้นนั่นก็คือสกิล E สกิล R แล้วก็สกิล F นั่นเอง โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของการรีวิวไอ้เจ้าตัวพลัง Tanjiro ใน map A Noname Day นั่นเองฮะโอเคทุกคนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการก่อนที่จะจบคลิปนะคะเดี๋ยวขอทำการอธิบายข้อมูลกันก่อน อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลของทางฝั่งแอดมินนะคะเขาได้ทำการบอกเอาไว้ในคลิปเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า ทางฝั่งของผู้พัฒนาเกม เขาได้ทำการ add ในส่วนของพลังใหม่มาอีกอันนึงนะคะ ซึ่งเป็นพลังของเซนอิสึเขาได้ทำการบอกเอาไว้นะคะว่ามันจะอยู่บริเวณแถวๆที่ทำ ที วี เอ เอ้ย ที ดับเบิลยู เอ นะคะ ซึ่งไม่มั่นใจนะคะว่า ที ดับเบิลยู เอ นี่คืออะไร The World หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ ใครรู้บอกได้นะ แล้วก็ในส่วนของราคาการทำไอ้เจ้าตัวเซนอิสึจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย gem แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัวโกโจไอรอนที่เราเนี่ยพาทุกคนไปดูในส่วนของคลิปเมื่อวานนี้ มันจะเป็นคล้ายๆกับอารมณ์ในส่วนของหมายเลขชุดของไอรอนแมนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ราคา ห้า gem นะคะคุณผู้ชม อืม โอเค แล้วก็ในส่วนของที่แห่งนี้เนี่ยถ้าทุกคนจำกันได้นะคะ มันจะมีเรืออยู่เนาะ ซึ่งเรือเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่เอาไว้ทำในส่วนของไอ้เจ้าตัว เอ็ม ไอ เอช นะคะ เพื่อทำเป็น Made in Heaven นะคะคุณผู้ชมในส่วนของไอ้เจ้าเรือลำนั้นเนาะ แต่เราค่อยกลับไปดูกันแล้วกันนะคะ ว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองสำหรับในส่วนของทาง Map A Noname Day เป็น map โจโจ้ของคนไทยที่สนุกมากๆเลยนะคะ แบบนี้สามารถมาลองเล่นกันดูได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ map เนี่ยเอาไว้ที่ใต้ description สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ลากันนะครับผม